ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเทคนิคในการเพิ่มไอคอนของ PageQQ ในหน้า PC นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ไปที่ Chrome นะครับ ซึ่งวันนี้จะมีการแนะนำการเพิ่มไอคอนของ PageQQ อยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ เราจะเพิ่มไปที่หน้า Desktop นะครับ หน้า Desktop ก็คือหน้าในส่วนนี้นะครับ หลังจากที่เราเปิด Chrome เข้ามาแล้ว ที่เมนู address bar นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า page www.pageqq.com นะครับ dot นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ กด enter นะครับ หลังจากเข้ามาที่หน้า PageQQ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาที่ จุด 3 จุดมุมบนด้านขวานะครับ ให้เราคลิกนะครับ เมนู แถบตัวนี้นะครับ ในแต่ละ เครื่องนะครับ อาจจะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ในการที่เราจะเพิ่มไอคอน PageQQ ไปที่หน้า Desktop นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกมาที่เครื่องมือเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเห็นมี เมนูนะครับ เพิ่มลงไปใน Desktop นะครับ โอเค เพิ่มไปยัง Desktop นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น PageQQ แล้วก็ คลิกไปที่ปุ่มเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ นี่ครับ ไอคอน PageQQ ก็จะมาแสดงอยู่บนหน้า Desktop นะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถ เข้ามาใช้งานโดยการคลิก ดับเบิลคลิกที่ตัวไอคอนได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่าผมลบออก ครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิธีการเพิ่มไอคอน นะครับ บนแถบบาร์ของตัวหน้าโคมเลยนะครับ ให้สังเกตนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีไอคอนอะไรที่แสดงอยู่บนหน้า บาร์ตรงนี้นะครับ เช่นเดิมนะครับ ไปที่ 3 จุด นะครับ แล้วไปที่ Bookmark นะครับ Bookmark หน้านี้ ขอโทษนะครับ เราต้องการให้ไอคอนของ ตัว PageQQ มาปรากฏอยู่บนแถบ Bookmark ตรงนี้นะครับ เราต้องไปที่หน้าของตัว PageQQ ก่อน ครับ ทำเหมือนเดิมครับไปที่ 3 จุด ครับผมไปที่ Bookmark หน้านี้ ครับผม ระบบก็จะให้เราใส่ชื่อนะครับ ของตัวหน้าเพจที่เราต้องการไปวางที่หน้า Bookmark นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อ PageQQ นะครับผมก็เสร็จสิ้น ครับผม นะครับ ตัวไอคอนของ PageQQ ก็จะมาแสดงที่ ตัวแถบ Bookmark นะครับ ผมจะทำการปิดนะครับทดสอบ เข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเปิดโคมเข้ามาแล้วเราก็สามารถดับเบิลคลิก ตัวไอคอน PageQQ เพื่อเข้าไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปเสียเวลาในการพิมพ์นะครับ โอเค ครับก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการใช้งานนะครับ สำหรับตัว ไอคอนที่ทำบนมือถือเดี๋ยวไงผม จะส่ง ไฟล์ให้ดูอีกครั้งนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ